เดือนที่แล้วก็ได้มีโอกาสมา ฟังในนี้ ก็ได้ฝาก ธรรมะไว้ ไม่ทราบว่ามีใครพอจะจำได้ไหม
จำได้ฮะเรื่องศีลสมาธิ
คือเรื่อง
ศีลภาวนาแล้วก็อะไรทาน
ความกตัญญู ครั้งที่แล้วได้ฝากเรื่องความกตัญญูไว้ ว่าคนเรานั้น <coughs> เราจะต้องมีความกตัญญู ต่อ วัตถุต่อบุคคลต่อสิ่งของแล้วก็ต่อตนเอง การกตัญญูต่อตัวเองก็คือการ ดูแลกายใจของเรา ก็คือเติม กายเราก็เติมด้วยอาหาร ใจเราก็เติมด้วยบุญกุศลเติมอาหารใจด้วยความดี นั่นคือครั้งที่ผ่านมา วันนี้อยากจะฝาก ในฐานะที่พวกเราทั้งหลายอยู่ในองค์กรเดียวกัน ก็คือเรื่องของความสุข คิดว่าทุกท่านทำงานที่บริษัทนี้ก็คงจะมีความสุขกัน ที่เราได้มีโอกาสอยู่ในบริษัทที่มี ความคิดเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นได้จากอะไรจากที่พวกเรามีการทำบุญกันทุกเดือน อันนี้คือสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรม แน่นอนว่าการที่จะทำบุญได้ทุกเดือนนะผู้บริหารจะต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความคิดที่ถูกต้อง บางบริษัทผู้บริหารมีความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่ก็ทำไม่ได้ แต่บริษัทของเรานั้น เป็นผู้บริหารที่มีสัมมาทิฏฐิด้วย แล้วก็สามารถที่จะจัดให้มีการถวายภัตตาหารเพลหรือว่าการทำบุญอย่างนี้ด้วย เพราะว่า บุญนั้น เป็นอานุภาพที่ยิ่งใหญ่มากมายมหาศาล บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่หนักก็รัก บุญไม่นำพาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาน เวลาเราทำบุญทำความดีเนี่ยแม้แต่เทวดาก็ไม่สามารถที่ขัดขวางความดีของเราได้ เหมือนพระเจ้าประเสริฐเหมือนอนาถบิณฑิกาเศรษฐี นะ เขาทำบุญมากเขามีความเชื่อมั่นมีศรัทธา ทำบุญจนในที่สุดเนี่ย เทวดาที่ประจำซุ้มประตูอยู่ที่คฤหาสน์ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย คิดว่าสักวันหนึ่งต้องถึงคิวของเราแน่นอน คืออนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย จะต้องขายซุ้มประตูมาทำบุญแน่ๆซุ้มประตูบ้านนะ สมัยโบราณก็คงจะเป็นซุ้มประตูที่ใหญ่โต จนในที่สุดเทวดาก็เข้าไปหาอนาถบิณฑิกาเศรษฐีบอกว่าท่าน สมัยก่อน ก่อนที่ท่านจะทำบุญ ท่านมีคฤหาสน์ใหญ่โตและโหฐาน มีทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้มากมายอย่างอลังการ แต่ทุกวันนี้ท่านดูสิ เมื่อท่านทำบุญไปทำบุญไปจนถึงทุกวันนี้คฤหาสน์ของท่านท่านก็ต้องขาย สิ่งของเครื่องใช้ของท่านที่เคยใช้อย่างหรูหราทุกวันนี้ก็ร่อยหรอ ข้าวแม้แต่จะทำบุญถวายให้กับ พระสงฆ์แต่ก่อนข้าวอย่างดี ทุกวันนี้เป็นข้าวปลายเกวียนก็คือข้าวหักเม็ดเล็กๆน้อยๆพยายามโน้มน้าวให้อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเลิกทำบุญ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ไล่เทวดา ไปเจ้าไปไกลๆเลย เจ้าไม่ต้องมาหว่านล้อม ให้ข้าพเจ้าเลิกจากการทำบุญนะ แต่ว่าอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดา เป็นบุคคลที่มีความมั่นคงในพระศาสนา วาจาที่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีได้เอ่ยออกไปนะ มันทำให้เทวดาตนนั้นได้รับความทุกข์ ไปที่ไหนก็คนก็ประนาม ต้องวิ่งไปหาเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่กว่า ว่าทำยังไง อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่จึงจะยอมอโหสิให้ จึงจะยอมยกโทษให้ ไปหาเทวดาให้ช่วยเทวดาก็ไม่ช่วย เทวดาที่มีที่ดูแลรักษาอยู่ตามทิศทั้งสี่ ก็ไม่มีใครช่วย แต่ว่า ก็ได้รับคำแนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้เทวดาตนนั้นไปทำคุณบูชาโทษ ไปไถ่โทษ ทรัพย์ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ถูกคนยืมไป ถูกน้ำเซาะลงไปในตลิ่ง หายไป ให้เทวดาไปตามมาคืน จนในที่สุดเทวดาตนนั้นก็จัดการไปตามทรัพย์สมบัติ ไปทวงหนี้ไปทวงสินจนได้คืน นะ นี่คือ อานุภาพของบุญ แม้แต่เทวดาก็ไม่สามารถที่จะขวางได้ นะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นอย่างนี้เนี่ย แน่นอนว่า อาตมาเชื่อว่าวันนี้อย่างน้อยที่สุดคุณโยมก็มีความอิ่มเอิบใจในเบื้องต้น ในจิตในใจของเรา ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเตรียมอาหารเตรียมสิ่งของเตรียมอะไรต่างๆเราก็มีจิตใจที่อิ่มเอิบ ในขณะที่เราประกอบ ในขณะที่เรากำลังทำพิธีประกอบพิธีเราก็มีจิตใจที่ชื่นบาน หลังจากนี้ไปคุณโยมนึกถึงใคร คุณโยมก็จะมีความอิ่มเอิบใจมีความปลาบปลื้มใจ นี่คืออานุภาพของบุญที่เราเห็นได้ในขณะนี้ ฉะนั้นบุญนั้นมองไปข้างหน้าก็ทำให้เรามีความหวัง บุญนั้นมองกลับไปข้างหลังก็ทำให้เรามีความสุขใจมีความสบายใจ วันนี้จึงอยากจะฝาก เรื่องของความสุข เราทำงานที่นี่กัน คุณโยมทำงานให้เสร็จหรือว่าทำงานให้สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จค่ะ
มันต่างกันยังไงเสร็จกับสำเร็จ
เสร็จถ้าเสร็จไปไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไร
เสร็จ เสร็จเสร็จแต่ไม่มีเป้าหมาย
เสร็จแต่ไม่มีความหมายนะ คำสองคำนี้มีความหมาย
เสร็จแต่ผลงานออกมาไม่เหมือนกัน
สำเร็จละ
สำเร็จไปได้ด้วยดี
สำเร็จบรรลุ
ดียังไง
บรรลุเป้าหมายบรรลุ
เป้าหมาย
เสร็จคือไม่บรรลุเป้าหมายใช่ไหม
ใช่
สำเร็จคือบรรลุเป้าหมายใช่ไหม คำว่าเสร็จกับสำเร็จนะ ต่างกันอยู่ตรงนี้คุณโยม คุณโยมทำงานเสร็จบรรลุเป้าหมายเหมือนกัน ทำงานสำเร็จบรรลุเป้าหมายเหมือนกันความแตกต่างอยู่ที่ว่า ถ้าเราทำงานเสร็จ กับทำงานสำเร็จความแตกต่างอยู่ที่ว่าเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยคนทำมีความสุขใจ งานเราบรรลุเป้าหมาย แต่ผู้ทำมีความสุขด้วย มีไหมคุณโยมทำงานสำเร็จแต่ว่าทุกข์ โดนเจ้านายว่าโดนเจ้านายโอ้โหทำด้วยความเครียดอ่ะ เครียดตลอดเลยงานเราสำเร็จเหมือนกันงานเราบรรลุเป้าหมายเหมือนกัน แต่ว่าโอ้โห ต้องเรียกว่าทุกวินาที โดนว่าแล้วโดนว่าอีกอย่างเงี้ย เราเครียดกับงานคือเครียดในขณะที่ทำงาน แต่งานสำเร็จนั้นคือบุคคล ในองค์กร พวกเราที่มีส่วนในองค์กร จะต้องทำอย่างมีความสุข แล้ว เป้าหมายของเราก็สำเร็จด้วย นี่คืองานที่สำเร็จ เป้าหมายเราก็ประสบความสำเร็จ บุคลากรของเราก็ทำอย่างมีความสุขนั่นคือความหมาย ของคำว่าสำเร็จ ฉะนั้นวันนี้ขอฝากความสุข ความสุขของ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้นในทางพุทธศาสนา บอกไว้ว่า ความสุขจากการมีทรัพย์ ถ้าเรามีทรัพย์สินเงินทองเข้าของสมบัติเราก็จะได้มีความสุขนะ แต่ทรัพย์นั้น จะต้องได้มาโดยชอบ สองความสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ เมื่อเรามีทรัพย์สินเงินทองแล้วเราก็ใช้จ่ายในทางที่ถูกต้อง มันจึงจะไม่มีโทษ สามความสุขจากการไม่มีหนี้ไม่เป็นหนี้ คนที่เป็นหนี้รับรองมีความทุกข์ บริษัทเราเป็นหนี้สมมติว่าบริษัทเราไปกู้มาเราก็ต้องเพื่อทำงานที่จะใช้หนี้เขาหรือเราไปยืมหนี้เขามาเราก็ต้องทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะใช้หนี้เขาไม่มีความสุข และข้อที่สี่คือการ ความสุขจาก การกระทำที่ไม่มีโทษ นะการกระทำทุกอย่างที่ ไม่มีโทษถึงตัวเองและบุคคลอื่น นะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นคือความสุขในทางพุทธศาสนา และ ในทางพุทธศาสนาได้แบ่งทรัพย์ไว้ว่า เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วเนี่ย เราจะแบ่งทรัพย์ของเราอย่างไร อันดับแรกก็คือหนึ่งใช้หนี้เก่า เราเป็นหนี้ใคร พวกเราเกิดมาเราเป็นหนี้ใคร
พ่อแม่
พ่อแม่ถูกต้อง เราต้องดูแลท่านเราต้องอุปถัมภ์บำรุงท่าน นะในทางพุทธศาสนานั้นพ่อแม่นั้นบุคคลที่แตะต้องไม่ได้โดยประการทั้งปวง ห้ามล่วงเกินไปเด็ดขาด นะ ถ้ายิ่งทำให้ชีวิตท่าน ตกไปเพราะฝีมือเราเนี่ยหมดโอกาสเลยนะ ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ถือว่าเป็นกรรมใหญ่ นะอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองนะข้อที่หนึ่งคือใช้หนี้เก่า ข้อที่สองให้เขากู้ ให้ใครกู้ ให้ บุตรธิดา ถ้าเรามีลูกเนี่ยเราให้เขากู้เลยแล้วตอนนี้เห็นไหมเราต้องให้เขาทุกอย่างมีเท่าไหร่พ่อแม่ต้องใช้เท่านั้นใช้เท่านี้เราให้เขาไปหมดเลย แต่กู้แล้วไม่รู้เขาจะคืนเราหรือเปล่านะแต่เราเนี่ยเราใช้หนี้เก่าแล้วข้อหนึ่งนะ ข้อที่สามคือทิ้งลงเหว ทิ้งลงเหวก็คือซื้อของใช้จ่ายของเราทั่วไปเนี่ย นะก็คือปากเราเนี่ยเป็นเหวนะหาอยากจะทานอะไรอยากจะทำอะไรอยากจะซื้อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอันนี้คือเราก็ต้องมีไว้ และข้อที่สี่ก็คือฝังไว้ในดิน ฝังไว้เนี่ยมีความหมายอยู่สองความหมาย ความหมายหนึ่งก็คือเก็บออมไว้ ฝากธนาคารไว้ อันนี้คือในชาตินี้ แต่ถ้าเกิดอยากจะฝังไว้ระยะยาวก็คือ ฝากเป็นบุญไว้ ทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดี คุณโยมอย่าไปคิดว่าคุณโยมรอให้รวยก่อนรอให้สมบูรณ์ก่อนรอให้อย่างนั้นรอให้อย่างนี้ก่อน คุณโยมอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้ฝากไว้ว่า คนเรานั้นมีความลับอยู่ ถ้าเราคิดอย่างนั้น ไม่แน่เราอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้ วันนี้เรามีร่างกาย ดีสุขภาพกายสุขภาพใจเราดี เรามีกำลังเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง เราสะสมไว้วันเล็กวันน้อยวันเล็กนิดวันหน่อยก็ถือว่าเป็นบุญ นะอย่าได้ประมาท อย่าได้คิดว่า บุญเพียงเล็กน้อยหรือว่าบาปเพียงน้อยนิด อันตรายทั้งนั้นเพราะว่าในที่สุดของชีวิตเราเนี่ยเราจะไปสู่สุคติได้เพราะบุญ เราจะไปสู่ทุคติได้ก็เพราะบาป ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอฝากให้ทุกท่านและก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมีกุศลเจตนาในการสร้างคุณงามความดีโดยการถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้าในวันนี้ ในที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บุญบารมีความดีทั้งหมดทั้งมวลที่มวลอาตมาภาพทั้งหลายได้บำเพ็ญมา บุญบารมีความดีทั้งหมดทั้งมวลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอวยพรส่งผลให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขเงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้ความคิดความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำ